ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ HONDA XADV ค่ะ นี่คันนี้ค่ะ เดินทางมาไกลจากสมุทรปราการเลยนะคะ เดินทางมาติดตั้งไฟสปอตไลท์ร้านขวัญค่ะ วันนี้จะมารีวิวให้ดูค่ะ วิธีการติดตั้งของ XADV ทางร้านเราถอดชุดสีก็แค่ 2 ชิ้น 3 ชิ้นเท่านั้นเอง
หนึ่งชิ้นนะฮะ แล้วก็สองชิ้นตรงนี้นะครับผมฮะ แล้วก็มีฟิวส์คร่อมนะตามหลักการเดินไฟนะ
แค่นั้นเอง
แล้วก็มีรีเลย์อยู่ตรงนี้นะครับผมฮะเป็นรีเลย์ไฟสูงไฟต่ำแล้วก็แยกขาวแยกเหลืองนะ
อ่าฮะ ใช่
หัวใจสุดศูนย์รวมของพวกอยู่ตรงนี้นะครับผมฮะเวลาจะแก้งานหรือจะเคลมอะไรเงี้ยมันตรงนี้
อยู่ตรงนี้ มีปัญหาสวิตช์ง่ายนะคะ
ง่ายๆครับผมสวิตช์เกาะตรงนี้นะครับ กันน้ำ 95%ครับ
ใช่ค่ะ อีก 5% ไปดูแลกันด้วยนะคะนี่อ่ะ
อีก 5% เอาไว้ด่าผม โอเค โอเคประกอบได้ครับ
โอเค เรามารีวิวไฟค่ะทำได้เหมือนกันเลยกับ XADV ค่ะ
อ่ะ ครับ
เปิดไฟสีขาว สามารถพาร์คไฟสูงขอทางได้เลยค่ะเปิดไฟสีเหลือง
อ่า
ไฟสีเหลืองเนี่ยเดี๋ยวพี่เขากลับสมุทรปราการเนี่ยแนะนำใช้สีนี้ไปเลยค่ะพี่ เพราะว่ารถใหญ่จะได้เห็นเราชัดเจนขึ้นนะคะ
อ่า
ก็สามารถพาร์คไฟสูงขอทางได้เช่นกันค่ะ หรือพี่ไม่เปิดไฟอะไรเลยค่ะ จะต๊อปไฟขอทางช่วงที่เขาตัดหน้าก็ได้ช่วงกลับรถนะคะ หรือจะเปิดยิงยาวๆไปเลยก็ได้ค่ะ รถสวนมาปิดให้เขาได้เช่นกันค่ะ กับตำแหน่งนี้แล้วก็ขาจับตรงรุ่นนะคะ นี่แบบนี้เลยนะ เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใด สนใจอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ขอให้มั่นใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลยค่ะ เราติดตั้งได้ทุกรุ่นนะคะ ไม่ใช่รถตลาดทำได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย โอเค สวัสดีค่ะ